สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงช่วงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้าในคืนหนึ่งนะครับ ในเดือนตุลาคมในปี 1989 เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน เพื่อนๆกำลังขับรถกลับบ้านกับภรรยาที่ท้องแก่จนกำลังจะคลอดนะครับ บรรยากาศอบอุ่น พูดคุยเรื่องชื่อลูก เรื่องอนาคต แต่แล้วทันใดนั้นมีคนมาเคาะกระจกนะครับ เป็นชายผิวดำถือปืนในมือบังคับให้ขับรถตามไปที่เขาบอก จากนั้นก็ยิงทั้งคู่แล้วก็หนีไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ ชาลส์สจวตบอกกับตำรวจ แต่ว่าความเป็นจริงนะครับ มันโหดร้ายยิ่งกว่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกหรือว่าพูดถึงคดีที่สะเทือนอเมริกาอีกแล้วนะ เป็นคดีในอเมริกาอีก จนวันนี้ก็ยังอาจจะมีคนที่พูดถึงกันอยู่นะครับ คดีที่ทำให้ระบบกฎหมายต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็สำคัญนะครับ คดีที่แสดงเห็นว่าความลำเอียงทางเชื้อชาติมันอันตรายแค่ไหน คดีฆาตกรรม Carol Stuart โดยสามีในปี 1989 เพื่อนๆพร้อมฟังกันแล้วใช่ไหมนะครับผม เราไปฟังกันเลยกับคดี Carol Stuart กันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่คืนวันที่ 23 ตุลาคมในปี 1989 กันนะครับ ชาลส์สจวตอายุ 29 ปี เป็นผู้จัดการร้านขายเสื้อขนสัตว์ระดับ high-end ในบอสตัน กับ Carol Stuart อายุ 30 ปี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่ทุกคนรัก และก็กำลังท้องได้ 8 เดือน กับลูกชายที่พวกเขาตั้งชื่อไว้แล้วว่าคริสโตเฟอร์ และในคืนนั้นเองนะครับ พวกเขาก็ไปร่วมกิจกรรมที่โรงพยาบาล Brigham and Women Hospital คลาสสอนดูแลตัวเองก่อนคลอด ซึ่งแครอลก็กำลังตื้นตันใจมากๆนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เอง ลูกชายคนแรกของพวกเขาก็จะเกิดขึ้นแล้ว และในประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ พวกเขาก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขับรถกลับบ้านที่ Reading Massachusetts ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางชานเมืองนะครับ แต่แล้วเวลา สองทุ่มห้าสิบ โดยประมาณโทรศัพท์ฉุกเฉินก็ดังขึ้น ชาวโทรหาตำรวจด้วยเสียงสั่นเครือนะครับ หอบหายใจเขาบอกว่าเขาและก็ภรรยาถูกยิง รถจอดอยู่ในย่านมิชชั่นฮิลล์นะครับ เป็นย่านที่มีชื่อเสียงว่าอันตรายในตอนนั้น พวกเขาบอกว่ามีชายผิวดำนะครับสวม ใส่สูทเสื้อแทร็กสีดำบังคับให้ขับรถตามไปตามที่บอก ปล้นทรัพย์สินไปแล้วก็ยิงทั้งสองคนก่อนจะหนีไป ตำรวจรีบมาถึงนะครับ ก็พบแครอลนอนเอนหลังเบาะ ถูกยิงที่ศีรษะนะครับ สภาพโคม่า ส่วนชาวนะครับ ถูกยิงที่ท้องด้านข้าง แต่ก็ยังมีสติที่พอจะพูดได้ โดยพวกเขาก็ส่งตัวไปยังโรงพยาบาล Boston City Hospital นะครับ ส่วนแครอลนะครับ ถูกส่งไปยัง Brigham and Women Hospital โรงพยาบาลเดียวกับที่ เพิ่งออกมาเมื่อไม่ถึงชั่วโมงนั่นเองนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ หมอพยายามช่วยชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก แต่นั่นก็คือจุดที่หัวใจแบบทุกคนก็แหลกสลายไปนะครับ พวกเขาทำการผ่าตัดคลอดฉุกเฉิน เพื่อช่วยทารกเด็กชายน้อยคริสโตเฟอร์เกิดมาหนัก 1,200 กรัม แต่สมองขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง อยู่ในสภาพวิกฤต แครอลต่อสู้มาถึง 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ในที่สุดก็เสียชีวิตในเวลา ตี 1:19 นาทีในวันที่ 24 ตุลาคม ส่วนเด็กน้อยคริสโตเฟอร์นะครับ ต่อสู้อยู่ถึง 17 วันนะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตเช่นกันในวันที่ 9 พฤศจิกายนในปี 1989 คดีนี้สะเทือนทั้งบอสตันนะครับ ภาพของชาวบนเตียงผู้ป่วยเจ็บปวดร้องไห้ ออกข่าวทั่วอเมริกาทุกคนเห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่นั้นมันกำลังจะค่อยๆเผยออกมาครับผม และเมื่อชาวนะครับบอกว่าคนร้ายคือชายผิวดำ ตำรวจบอสตันก็เริ่มทำการสืบสวนแบบทันที พูดตรงๆเลยนะครับว่ามันก็เป็นเหมือนกับข้อผิดพลาดที่หนักมากๆ โดยที่ตำรวจนะครับก็ได้กวาดล้างย่านมิชชั่นฮิลซึ่งเป็นย่านที่คนผิวดำอาศัยอยู่เยอะ จับคนผิวดำมาสอบสวนเป็นสิบสิบคนเลย โดยไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากคำว่าเขาเป็นคนผิวดำและอยู่ในพื้นที่นี้ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่า racial นะครับ profiling ครับ การใช้เชื้อชาติหรือว่าสีผิวเป็นเหตุผลหลักในการสงสัยว่าคนคนนั้นเป็นอาชญากร ตำรวจเข้าค้นบ้านสอบปากคำคนที่บริสุทธิ์ กดดันชุมชนบางคนถูกจับมาสอบสวนแบบรุนแรงด้วย และที่แย่ที่สุดนะครับ คือคนคนหนึ่งเกือบจะถูกตั้งข้อหาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรด้วย ชื่อของเขาคือวิลลี่เบนเนตนะครับ ชายผิวดำอายุ 39 ปี มีประวัติอาชญากรรมเล็กๆ น้อยๆ ชาวนะครับ ชี้ตัวเขาจากรูปถ่ายแต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ตำรวจก็เริ่มกดดันว่าเขาคือคนร้ายแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางกายภาพใดๆเลย ไม่มีพยานรู้เห็น ไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับเขาสักอย่างนะครับ วิลลี่และก็ครอบครัวถูกคุกคาม ถูกมองว่าเป็นฆาตกร สื่อออกข่าวเหมือนว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก จินตนาการนะครับ ดูเพื่อนๆว่าเพื่อนๆไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ แต่ว่าคนทั้งเมืองนะครับ กลับมาว่าคุณเป็นคนที่ฆ่าผู้หญิงท้องกับทารก โหนี่แบบแย่มากๆ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อแบบความลำเอียงทางเชื้อชาติมาเจอกับอำนาจกฎหมายนั่นเอง พร้อมกันนั้นนะครับ ชาวกลายเป็นฮีโร่ที่น่าสงสาร สื่อติดตามให้สัมภาษณ์ร้องไห้บนทีวี ทุกคนเชื่อเขาทำไมล่ะครับ เพราะว่าชาวเป็นคนผิวขาวนั่นเอง พูดดีมีการศึกษามีงานดีมาจากครอบครัวชนชั้นกลางที่ดี ใครจะไปคิดนะครับว่าคนแบบนี้จะฆ่าภรรยาท้องของตัวเองล่ะครับ นี่แหละครับอคติที่ทุกคนมีแม้กระทั่งตำรวจ แต่ความจริงมันกำลังจะเปิดเผยออกมานะครับ จากคนที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นผู้พูดนะครับผม มาถึงช่วงที่คดีเริ่มพลิกกันดีกว่าครับ จริงๆแล้วนะครับ จากตอนแรกที่แครอลเสียชีวิต ตำรวจบางคนก็เริ่มสงสัยชาลแล้ว ทำไมล่ะครับ อย่างแรกบาดแผลของชาลมันไม่ค่อยร้ายแรง บาดแผลยิงที่ท้องแต่ไม่ถึงอวัยวะสำคัญนะครับ เหมือนรู้ว่าจะยิงตรงไหนที่ไม่ตาย ไม่มีผงดินปืนนะครับบนมือของชาลซึ่งแปลก เพราะว่าเขาต่อสู้กับคนร้ายควรจะมีผงติดบ้างนั่นเอง เรื่องเล่าของเขามีรายละเอียดที่ไม่ตรงนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกครั้งที่เล่า ชาลดูเหมือนจะไม่เศร้าสักเท่าไหร่ เขาเริ่มคุยกับผู้หญิงคนใหม่ไม่นานหลังจากแครอลเสียชีวิตแม้กระทั่งตอนลูกยังไม่เสียชีวิตนะครับ แครอลมีประกันชีวิตจำนวน 82,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2.8 ล้านบาทในตอนนั้นนะครับ และชาลก็เป็นผู้รับผลประโยชน์ และสุดท้ายนะครับ ชาลเคยบอกเพื่อนร่วมงานว่าเขารู้สึกติดกับดักในชีวิตแต่งงาน อยากมีเงินมากกว่านี้ อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่ว่าหลักฐานทั้งหมดมันยังไม่พอ จนกระทั่งคนหนึ่งตัดสินใจพูดนะครับ แมทธิวสจวตนะครับ หรือน้องชายของชอนะครับ ปรากฏว่าแมทธิวรู้ความจริงมาตลอด เพราะเขาเป็นผู้ช่วยชอทิ้งปืน แล้วก็ทรัพย์สินที่ถูกปล้นลงแม่น้ำริเวอร์ริเวอร์นั่นเองนะครับ ในคืนนั้น ชาลโทรหาแมทธิวหลังจากยิงแครอลขอให้มารับพาไปทิ้งของกลาง แล้วก็เอาเสื้อผ้าเปื้อนเลือดไปทิ้งก่อนที่ชาลจะยิงตัวเองให้บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วค่อยโทรไปที่ 911 แมทธิวช่วยเพราะว่าเขาเป็นน้องนะครับ คิดว่าพี่กำลังมีปัญหา แต่พอเห็นตำรวจกำลังจะมาจับวิลลี่เบนเน็ตนะครับ คนบริสุทธิ์ไปตั้งข้อหาฆาตกรรม แมทธิวกลับทนไม่ได้ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกแย่ จนในที่สุดเขาก็ไปหาทนายความเล่าความจริงทั้งหมด วันที่ 3 มกราคมในปี 1990 นะครับ ทนายความบอกให้แมทธิวไปหาตำรวจ ในวันที่ 4 มกราคมแมทธิวให้การกับตำรวจบอกทุกอย่าง บอกว่าปืนและก็ของหายอยู่ที่ไหน และในวันที่ 5 มกราคม ตำรวจนำกำลังไปค้นหาของกลาง แล้วก็พบปืนกระเป๋าเงินของแครอลแหวนที่ถูกขโมย ในแม่น้ำตรงที่แมทธิวบอกนั่นเอง ข่าวก็แพร่ออกไปนะครับว่าแบบชาวรู้ว่าแย่แล้วนะครับ ตอนเช้าวันที่ 4 มกราคมในปี 1990 นะ วันเดียวกับแมทธิวที่ให้การไปนะครับ ชาลสจวตขับรถไปที่สะพานโทบินบริดจ์นะครับ จอดรถไว้ข้างสะพานเดินไปยืนที่ขอบสะพานแล้วก็กระโดดลงไป ร่างของเขาถูกพบในแม่น้ำมิสติกริเวอร์ใน 7 วันต่อมา ชาลสจวตเลือกที่จะฆ่าตัวตายแทนที่จะเผชิญหน้ากับความยุติธรรม แทนที่จะให้โอกาสครอบครัวแครอลได้รู้ความจริงทั้งหมด โดยที่เขาได้ทิ้งคำถามไว้เยอะมาก แต่ข้อหนึ่งที่ทุกคนรู้ชัดแน่ๆก็คือ เขาฆ่าแครอลและก็คริสโตเฟอร์เพื่อเงินประกันชีวิต และก็อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และก็ไม่อยากมีลูก เป็นความจริงที่โหดร้ายที่สุดนะครับผม ครอบครัวดิไมทีนะครับพ่อแม่ของแครอลพูดว่าพวกเขารู้สึกเหมือนถูกหักหลัง2ครั้ง ครั้งแรกเมื่อเสียลูกสาว ครั้งที่2เมื่อรู้ว่าคนที่พวกเขาคิดว่าเป็นเหมือนลูกชายกลับเป็นฆาตกร วิลลี่เบนเน็ตนะครับและก็ครอบครัวต้องใช้ชีวิตที่ถูกทำลาย แม้ว่าในที่สุดเขาจะถูกแบบพ้นผิดไปแล้วนะครับ แต่หลายคนในเมืองก็ยังจำได้ว่าเขาเคยถูกตั้งข้อสงสัยนี้ และก็ชื่อเสียงได้เสียหายไปแล้ว ชีวิตก็พังทลายไปตลอดกาล ชุมชนผิวดำในบอสตันโกรธมากนะครับ พวกเขาถูกเหยียดผิวถูกกลั่นแกล้งถูกจับใส่ความเพราะเพียงสีผิว ผลกระทบต่อสื่อมวลชนนะครับ สื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักๆทำไมเขาเชื่อชาวโดยไม่ตั้งคำถามทำไมพวกเขารีบร้อนออกข่าวเหมือนว่าวิลลี่เบนเน็ตเป็นคนร้ายทำไมการที่เป็นชายผิวขาวชนชั้นกลางทำให้คนเชื่อง่ายขนาดนั้น และยังเกี่ยวกับผลกระทบของทางด้านกฎหมายด้วยนะครับ คดีนี้กลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของปัญหา เรื่องการตัดสินของสีผิวนั่นเอง มันเป็นการ เปิดตาทั้งอเมริกานะครับว่ามีอคติทางเชื้อชาติมันฝังลึกแค่ไหนในระบบตำรวจ หลังจากนี้มีการปฏิรูปหลายอย่างเลยนะครับ การฝึกอบรมเรื่องของตำรวจนะเรื่องอคติแฝง การสอบสวนที่ต้องอาศัยหลักฐานมากกว่าสันนิษฐาน การตรวจสอบคนใกล้ชิดเหยื่อก่อนไม่ใช่พึ่งแบบเพื่อจะวิ่งหาตามคำพูดของที่คนร้ายบอกนะครับผม และนี่คือบทเรียนสำคัญที่สุดนะครับ ฆาตกรไม่ได้มีหน้าตาแบบที่เราคิดนะครับ พวกเขาอาจจะเป็นคนที่นั่งข้างๆ เพื่อนในโบสถ์เป็นเพื่อนบ้านที่ยิ้มทักทุกเช้า เป็นสามีที่ดูดี การตัดสินคนจากภายนอกนะครับ จากสีผิวจากชนชั้นมันก็อันตรายนะครับ แล้วก็บางทีคนที่ดูดีที่สุดนะครับกลับเป็นคนที่อันตรายที่สุดก็ได้เหมือนกันนะครับผม เรามาดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้สักเล็กน้อยนะครับ แมทธิว สจวตนะครับน้องชายที่แฉความจริงนะครับ เขาก็ได้ฆ่าตัวตายเช่นกันในปี 1993 เพียง 3 ปีหลังจากเหตุการณ์ นักวิเคราะห์เชื่อว่าเขาแบกรับความรู้สึกผิดมาตลอด แม้ว่าจะรู้แบบเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องในที่สุดนะครับ แต่การที่เขาช่วยชาวในตอนแรกมันอาจจะทำลายจิตใจของเขาไปตลอดชีวิต คดีนี้ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หนังแล้วก็ซีรีส์แล้วก็สารคดีมากมายนะครับ รวมถึง HBO ซีรีส์ Murder in Boston Ruth Rampage and Reckoning ที่เล่าเรื่องราวนี้อย่างละเอียด ประกันชีวิต 82,000 ดอลลาร์ที่ชาวต้องการนั้น ถ้าเทียบกับค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ 200,000 ดอลลาร์หรือ 7 ล้านบาท ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ เขายอมทำลายทุกอย่างเพียงเพื่อเงินแค่นี้ Carol Stuart เป็นครูที่เด็กๆ และผู้ปกครองรักมาก หลังจากที่เธอเสียชีวิตนะครับโรงเรียนได้ตั้งทุนการศึกษาในนามของเธอที่ยังคงมีให้จนถึงทุกวันนี้นะครับ คดีนี้ก็ยังให้เกิดคำศัพท์ใหม่ในอเมริกาอีกแล้วนะครับ Stuart Syndrome นั่นเอง หมายถึงกรณีที่คนผิดจริงอ้างว่าถูกคนผิวสีทำร้าย เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดของตัวเอง มีหลายคดีนะครับ หลังจากที่ใช้กลยุทธ์เดียวกัน แต่ตำรวจก็ระมัดระวังมากขึ้นนะครับผม ปืนที่ชาลใช้สังหารแครอลก็คือ.38 Caliber Revolver นะครับ ที่เขาซื้อมาจากที่ทำงานโดยไม่ลงทะเบียนนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็วางแผนมาก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้วนะครับ ในวันงานศพนะครับของแครอลและก็คริสโตเฟอร์ แม้คนมาเป็นร้อยคนแต่ชาลกลับดูไม่เศร้าเท่าไหร่ และก็มีพฤติกรรมแปลกๆหลายคน รวมถึงครอบครัวเดมิทรีเริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว สุดท้ายสะพานโทบินบริดจ์นะครับที่ชาลกระโดดกลายเป็นจุดที่มีคนฆ่าตัวตายเยอะที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในแมสซาชูเซตส์ปัจจุบันก็มีระบบการป้องกันฆ่าตัวตายติดตั้งอยู่ทั่วสะพานแล้วล่ะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์หรือว่าคดี Carol Stuart นะครับผมคดีนี้ก็ไม่ใช่เหมือนเป็นเรื่องของฆาตกรรมนะครับมันเป็นเรื่องของอคติด้วยความลำเอียงด้วยการตัดสินคนจากที่เราเห็นแค่ผิวเผินนะครับ Carol Stuart ก็เป็นหญิงสาวที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอกำลังจะเป็นแม่คนเธอรักการสอนรักลูกศิษย์แล้วก็รักชีวิต แต่คนที่เธอไว้ใจที่สุด คนที่เธอแต่งงานด้วย เป็นคนที่เธอมีลูกด้วยกลับเป็นคนที่ทำร้ายเธอที่สุดนะครับ แล้วก็วิลลี่เบนเน็ตนะครับกับคนผิวดำอีกมากมายที่ถูกกล่าวหาถูกทำร้ายเพียงเพราะอคตินะพวกเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเลยนะครับผม คดีนี้ก็เกิดขึ้นมาราว30 กว่าปีหรือ 36 ปีที่แล้วก็ยัง มีบทเรียนที่สำคัญ และก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้นะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมก็ทุกอย่างทั้งมวลนะครับหามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ถ้ามีตรงไหนออกเสียงผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตรงไหนตกหล่นก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนเพื่อนชอบเรื่องราววันนี้มีอะไรหรือวันนี้ในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฆาตกรรมต่อเนื่องฆาตกรประวัติศาสตร์ หรือว่าหนังหรือว่าเพลงมังงะนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เรื่องราวในวันพรุ่งนี้วันอื่นๆ หรือวันต่อๆไปอาจจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนลืมไปแล้ว เป็นวันที่เพื่อนหรือเป็นวันที่เพื่อนเรื่องราวที่เพื่อนคิดถึง หรือเป็นเรื่องราวที่เพื่อนสนใจกันก็ได้นะครับผมและก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณครับ